ในใจ จะได้เย็ดกัน
พ่อ
เล่าให้พ่อฟังด้วยเมื่อกี้พี่หนิงออกไปก่อนแล้ว
สักวัน
พ่อ
ฮะ
มีอะไรจะบอก
อะไร
<laughs> หนูเครียดโอ้ ฝนก็ตก
ทำไมอ่ะ
ได้ยินเสียงหนูปกติใช่ไหมฝนมันตก
เออได้ยิน มีอะไร
มีเรื่องไม่สบายใจ ไอเนี้ยพ่อ
เรื่องอะไรวะ
ไอตอนนั้นพ่อได้อยู่ไหมที่หนูไปอยู่ห้องพี่หนิงอะแล้ว หนูบอกว่าเดี๋ยวไปหาห้องคุยเล่นก่อนอะ
อ่า
นั่นแหละตอนแรกอะหนูไปห้องพี่ฟิวหนูเห็นไม่มีคนอยู่หนูเลยไปห้องลุงไก่อะ
อ่า
แล้ว แล้วทีเนี้ย ตอนแรกอะเข้าไปแล้วหนูอะไปยืนในห้องเขา แล้วหนูได้ยินนะเขาอะเขานินทาหนูเขาพูด
อืม
เต็มเลย ถ้าไม่ใช่หนูก็ไม่รู้จะพูดไงแล้ว ก็
ทำไมอ่ะ
ก็แบบ ลุงไก่อะเขาบอกว่าหนูเป็นเด็กที่แบบวุ่นวายอะ เอาง่ายๆอืมแล้วเขาบอกว่า
อ่า อ่า
หนูว่าอยู่ไปนานๆแล้วหนูชอบแบบติดคำหยาบแล้วอะมันแบบ
อ่า
บอกไม่ถูกอะ เอาง่ายๆก็คือเขาบอกว่าหนูเริ่มหยาบเริ่มนิสัยไม่ดีอะไรเงี้ย
อือฮึ
พ่อฟังหนูอยู่ปะเนี่ย
กูก็บอกอยู่เนี่ยมึงก็พูดไปดิ
พ่อ
คือมึงไม่สบายใจใช่ไหม
ใช่
คือทำมึงเสียใจที่เขามาพูดถึงมึงอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ก็ตอน
แล้วจะให้พวกกูทำยังไง
ไม่รู้แป๊บนึงหนูขอเล่าก่อน
อืม
แล้วขอเล่าก่อนหนูขอเล่าก่อนแล้ว <laughs> ไอเนี้ยพ่อหนูอะเข้าไปหนูไม่รู้ว่า มีคนเห็นว่าหนูเข้าไปหรือเปล่าแป๊บนึงนะ
อืม
มาแล้วมาแล้ว แล้วทีเนี้ยพี่หยกอะหนูเข้าไป หนูไม่รู้นะว่าเขาเห็นหนูเข้าไปกันหรือเปล่าอะ
อืม
แล้วหนูเข้าไป ตอนนั้นอะ ลุงไก่เขาพูดไปแล้วใช่ไหมที่เขาบอกว่าหนูวุ่นวายอะไรน่ะ ไอ้ทีเนี้ยพี่หยกเขาพูดต่อว่า
อืม
เขารำคาญหนู ชอบเข้าไปแล้วงึงงึงงาเขาบอกปัญญาอ่อน แล้ว
อ่าฮะ
เออแล้วหนูก็แอบฟังอะพักหนึ่ง แล้วหนูก็กระโดดขึ้นโต๊ะไปอะเขาเงียบกัน
อ่า
ไอ้นั้นหนูเล่าให้พี่ฟิวฟังรอบนึงอะ แล้วหนูกระโดดขึ้นโต๊ะเขาเงียบกันใช่ไหม
อ่า
ก็แบบ เขาพูดถึงหนูอะ แบบนินทาเลยอะ
อืมอืม เดี๋ยวกูจัดการให้เดี๋ยวกูเตะออกฝังหมดเลย
อืม <laughs> แล้วไอเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงแค่หนูนะ มีพี่ไม้อีกคน
เออ
กับลุงไก่เขาบอกว่า พี่ไม้อะเอะอะก็บ่นเรื่องเล็กๆทำเป็นเรื่องใหญ่ แล้วแบบ
เออ
ไอ้เหี้ย ไม่ไหววะ
มึงคิดเรื่องแบบนี้ได้ไงวะไอ้เหี้ยปกติมึงไม่คิดนะ
ไม่ก็มันไม่เคยมีคนพูดถึงหนูอย่างนี้ไง ก็ ที่ผ่านมาเขาก็คุยกันเล่นๆน่ะ
อ่า
ทำไมอ่ะ ทำไมแกขำไม่ขำกับแกอะเนี่ย
ไม่ กูขำที่มึงเป็นแบบนี้กูไม่เคยเห็น
แล้วแต่
กูอ้าวไอ้เหี้ยไปไหนล่ะ
ถ้าเป็นแกอะจะตายผู้คนมาพูดกับแกแบบเนี้ยแกจะทำยังไง ถ้าตอนนั้น
นิวเป็นไรลูก
พี่หนิง
กูว่าฝั่งนู้นไม่เฟี้ยวแล้วกูว่าไม่เฟี้ยวแล้ว
นิวร้องไห้ทำไม
ตอนนั้นไงพี่
มันโดนนินทา
เสียใจมันเสียใจที่เขาด่ามัน
มันเสียใจมันโดนนินทามันว่ามันอะ
แล้วแกจะเคลียร์ไหมนิว
เออ
เอาไหม
แล้วก็ว่าแล้วก็ว่าไมค์เหรอว่าพี่ไมค์เหรอ
เอาว่าไม้ด้วยเหรอนิว
อะไรเล็กๆอะไรเล็กๆน้อยๆก็บ่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
เขาบอกว่าเอะอะก็อะไรวะ <laughs> ประมาณว่าแบบเอะอะก็ทำเอะอะก็ด่าทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่
อ่า
อืม
นั่นแหละแต่เนี้ยหนูพี่ไม้ยังไม่รู้หนูยังไม่ได้เล่าให้เขาฟังมีพวกพี่เนี่ย
อืมอยากให้ผ่านอยากให้ผ่านตอนนี้ไปมันจะได้ไหม
แล้วจะให้
หรือจะคุยกันก่อนหรือยัง
เฮ้ยมันจะผ่านไม่ได้เว้ย
ไม่ได้
ไม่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 คือให้จบตอนนี้หรือจะคุยเลยคุยคุยไหมจะได้แบบเคลียร์ใจจะได้ไม่ต้องนี่กัน
อ่าเดี๋ยวพี่ไปตามให้นะนิวนะ
อืมเพราะว่าพี่ไม่ได้ฟังไงพี่ไปคุยธุระ
รหัสอะไรนะตะไอลงไอ ตาตาต่าย3800นะ
3800
พ่อกระโดดไปห้อง
หนูไม่ตั้งรหัสสั่งวะ
พ่อไปห้องนั้นแล้วพ่อกระโดดไปได้ไหมหนูไม่อยากให้คนมันเยอะเดี๋ยวมันมากันหมด เอาแค่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นมาก็พอ
นั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวคนมันเยอะ อืมอืม หนูติดสายคุยธุระอยู่ครับ พี่สาวโทรมา ไม่ต้องร้องลูก มานั่งข้างพี่มานิวมาเอาพี่ไปนั่งข้างเองก็ได้ ไม่ร้องนะอ้าว พี่พายหนีคุย ร้องไม่ลงไม่ลงไม่ล ง ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง อึบอึบอึบนิวเก่งจะตาย
หนูไม่คิดเลย
แล้วอยู่ในห้องอ่ะใครพูดมั่งใครใครพูดมั่ง
ที่หนูเห็นนะหนูไม่รู้นะว่าใครพูดมั่งแต่ที่หนูเห็นนะมีลุงไก่มีพี่หยกมีลุงผีลุงผีอะเห็นเขาเงียบๆอะหนูไม่คิดว่าเขาจะเป็นแบบเนี้ย
เออไงเขาไปอยู่ฝั่งนู้นอ่ะเขาเป็นแบบนี้ไปแล้ว
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆนะใจเย็น
เห็นลุงไก่ตอนแรกไหมล่ะเห็นเขาให้ของหนูตลอดหนูก็นึกว่าเขาจะรักหนูรักแบบ อุตส่าห์อยู่ด้วยกันมาตั้งนานอะไรเงี้ย หนูก็นึกว่า
ใจเย็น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 
หนู
อึบอึบก่อนอึบ
รักหนูที่ไหนได้เขาก็แอบเอาหนูไปพูดอะ
กูบอกเลยนะนิวเรื่องพูดนี่แม่งธรรมดามากเลย แม่งทุกคนกูไม่ใช่แค่มึงโดนเว้ยนิวกูก็โดนทุกคนก็โดน
นิว
โดนทุกคน
อันเนี้ยคือสัจธรรมมนุษย์
แต่กูสำหรับกูอะ สำหรับกูนะกูเลือกที่จะปล่อยผ่านคือใครจะพูดอะไรก็พูดไปกูเป็นของกูอยู่แบบเนี้ย
ไปตามมาแล้วมีอะไรก็เคลียร์เลยนิว
ใจเย็นใจเย็น
เออ
ใจเย็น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 ผมมาฟัง
จริง
ไม่ไม่ไม่ถ้าแบบนี้พ่อก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ทัน ใจเย็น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 ก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
เพราะว่าเมื่อกี้พ่อเข้าไปห้องลุง
มันไม่มีใคร
หนู
ไก่
พี่ฟิ
เข้าไป
อ่ะพ่อ
วพี่ฟิว
พูดถึงหนูมากสุดก็ลุงไก่นี่แหละ
ใจเย็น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 
ลุงไก่ก็ไล่พี่ออกจากโต๊ะเหมือนกันนะ
ใจเย็นก่อนใจเย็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 น
อ่ะมาแล้วลุงไก่
ใจเย็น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  อ่าตอนนี้น้องเสียใจ เออหนูไม่ทราบรายละเอียดเบื้องลึกนะแต่คือตอนนี้น้องเสียใจที่ทุกคนพูดถึงน้อง แบบนั้น
อ่ะให้นิวพูดให้นิวพูดอ่ะ
อืม
ลุงไก่ลุงผีหนูรู้นะวันเนี้ยหนูเข้าไปอ่ะอย่าคิดว่าหนูเข้าไปไม่ทันนะลุงพูดอะไรถึงหนูกันอะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยค่อยๆคุยใจเย็น
นิวเข้าไปตอนไหนอะ
ตอนที่พวกลุงพูดอะลุงไก่ตอนนั้นหนูเข้าไปอะลุงยังบอกหนูวุ่นวายอยู่เลย
นิวร้องไห้เหรอ
นิวร้องไห้สิหนูว่า มะหนูไม่ได้ฟังอ่ะหนูติดสายเมื่อกี้ มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น
เออลุงผีมาแล้วนิว
นิวเองได้ยินว่าอะไรบ้าง
อืม
หนูได้ยินอะตอนนั้นหนูเข้าไปลุงไก่ก็บอกว่าหนูอะ ทำตัวเป็นเด็กวุ่นวาย แล้วก็ มีพี่หยกอะบอกว่าหนูทำเสียงงึงงึงงางาเขารำคาญเขาบอกปัญญาอ่อน แล้วก็ลุงไก่เขาก็พูดถึงพี่ไม้อะ เขาบอกว่า ทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่อะไรก็เอามาด่าตลอดทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็ด่า
อืม เห็นซันไปนั่งอ่ะซันได้ยินเหรอหรือว่ายังไงอ่ะ ซันได้ยินไหม หรือซันไม่ได้
ซันอยู่เหรอลุงซันอยู่เหรอ
ใช่ซันอยู่ห้องลุงครับเมื่อตอนเย็นอะ
ซันอยู่แต่ซันไม่ได้ยินอะไรซันบอกว่าซันมาทิ้งตัวก็คือมาทิ้งตัว
อ้าว แล้วหยกพูดอย่างนั้นจริงเหรอหยก
หนูก็บอกว่าเออหนูไปคุยกับพี่ไม้ก่อนนิวพูดอะไรว่าปัญญาอ่อนว่ะแล้วก็หนูก็ไป
ไม่นิวมันเด็กเวรไงจะให้ทำไงมา
อืม อ้าวลุงไก่ แล้วอยู่กับน้องมันมาตั้งนาน
ก็พูดจริงๆกับ ไม่อันนี้นี่ถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบไงครับไม่ได้คุยกับนิวมาเป็น2 เดือน3 เดือนแล้ว
น้องมันผิดอะไรทำไมลุงพูดอย่างนั้นนะ
ไม่เนี่ยจริงๆแล้วยังไงจะ
ไม่แล้วนี่
อ่ะลุงพูดก่อนลุงพูดก่อน
น้องผีน้องผี
ไม่ชอบก็บอกหนูตรงๆก็ได้ไม่ต้องไปพูดกันลับหลังหรอก
อืม
ลุงไก่แกพูดแรงมากนะ
อืม มัน ใช่พูดแรง พูดตรงด้วยก็ไม่รู้จะ แก้ตัวไปทำไมเนาะ อันนี้อยาก จากแบบ ให้เด็กมันรู้ตัวไง
เออไม่สะท้อนครับผม ไม่เคยเอ่ย
หนิงคิดว่าไงอะฮะมันควรจะเป็นแบบไหนอะควรจะปรามน้องหรือว่าจะให้ลุงขอโทษน้องนี่เหรอ จะให้ขอโทษก็ได้นะ
อื ม
เออ
ไม่ต้องถามก่อนว่าเพราะอะไรเหตุผลยังไงอะลุง
ใช่ใช่พูดจริงพูดจริง
เพราะอะไรลุงถึงพูดแบบนั้นออกไป หนูอยากฟังความคิดลุงอะว่าทำไมลุงถึงคิดว่าน้องเป็นเด็กเวร
ก็มันมีแต่เรื่องไงมันก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบเออ ก็ทุกคนอยากเขาเรียกอะไรอะ อยากเผยตัวตนของตนเองมาเขาเรียกอะไร ธาตุแท้ของตัวเองนี่เหรอ ก็นี่ไง ก็ไม่ชอบใครก็บอกไปตรงๆใครไปห้องนู้นก็ใครไปห้องไก่
แล้วน้องมันทำอะไรให้ลุงน้องมันไม่ค่อยได้ไป
เออน้องมันทำอะไรให้ลุงเนี่ย
น้องมันไม่ค่อยได้ไปห้องลุงซะส่วนไม่ค่อยได้ไปด้วยซ้ำอ่ะ
อ่ะพี่ฟิวเข้าข้างน้องมันเหรอ
ไม่ได้เข้าข้าง
อ่าใช่ตรงๆเลยใช่เข้าข้างครับ
หนูไม่ได้เข้าข้างแต่คือหนูอยากรู้ว่าทำไมลุงถึงไม่ชอบน้อง
ไม่ นี่ก็นี่เข้าข้างตรงๆเลยเข้าข้าง เพราะน้องมันไม่ทำอะไร
ไม่หนูถามลุงไก่ก่อนว่าน้องไปทำอะไรให้ลุงต้องถามก่อน มันต้องถามถึงสาเหตุก่อนว่าทำไมลุงถึงไม่ชอบน้องมันไม่สามารถอยู่ดีก็ไม่ชอบได้เลยหรอก
ใช่ไม่ชอบเว้ยเวลามันเข้ามาไอ้เจ๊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 มึงปัญญาอ่อนเหรอไอ้นิวถามตรง
หนูก็แค่เล่นปะ
มันเล่นของมัน
หนูก็เล่นอย่างนี้ของหนูมา
อืม
แต่มันไม่ได้เล่นแบบ ตลอดมันก็แวบๆมาๆหายๆอย่างที่ลุงเห็นนั่นแหละ
อืม
แล้วไงคือจะ
ไอ้นิวอะ
ไป
ไอ้นิวอะมันเล่นแบบนี้ของมันมาตั้งนานแล้วผมถามว่าบางทีผมก็รำคาญผมก็ไม่ได้อะไรผมก็ปิดไมค์เต็มที่ก็ปิดไมค์อะหรือถ้ามันเล่นไม่หยุดผมก็เอาเตะมันอะไรมันแค่นั้นแหละ
อืม
เข้าใจ
มันก็เป็นแบบนี้ของมันวนไปแค่นั้นแหละ
อืม
คือมันเด็กอะลุงไก่มันเด็กอะ
พูดไงดีวะ
อ่ะหนูถามก่อนหนูถามลุงผีว่านิว นิวมันเป็นแบบนี้แล้วลุงไก่พูดแบบนี้ลุงคิดว่ายังไงบ้าง ในฐานะที่ลุงก็ เป็นอาวุโสสุด
นี่ดีวะ แต่มันก็เข้าไปมันก็ จริงๆเหมือนกันว่ะ
ใช่แต่ว่ามันทำไมถึงขั้นด่าน้องขนาดนั้นเลยหรือ
อืม ลุงไก่คิดว่าไงอะ
หนิงคิดว่าลุงผิดไหมล่ะอ่ะ
ไม่หนูไม่สามารถตัดสินแทนใครได้ลุงลุง
เออนี่เข้าใจว่าผิดเว้ย ผิดจริง ผิดจริง
หนูไม่สามารถตัดสินใครได้
เออ ด่าน้องจริง ให้ขอโทษก็ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ศักดิ์ศรีวางไว้ขอโทษให้ก็ได้
หยกกับ ไอ้หยกกับไอ้เมลไปไหน
ขอโทษเหรอแล้วจิตใจหนูอ่ะ
ขึ้นมาดิ
เจ้าไงอ่ะ
ออกจากฝั่งนั้นมาเพื่อมาอยู่
ไม่ต่างคนต่างอยู่เลยครับ ต่างคนต่างอยู่ครับ ต่างคนต่างอยู่เลย
อืม
ไม่ต้องนิวก็ไม่ต้องเข้าไปห้องลุงไก่
เมลเดี๋ยวให้เมลขึ้นมาก่อนเมลอยู่ไหน
น้องเมลอยู่ข้างบน
เมลอยู่ข้างบน
ไอ้
ถ้าอยู่กันไม่ได้อยู่กันอย่างนี้ต่างคนต่างอยู่
ไอ้
ก็ได้ต่างคนต่างอยู่ก็ได้ก็ไม่ได้มีปัญหา
เออต่างคนต่างอยู่เลย
เออก็ได้
เออ
ก็ได้นะ
สำหรับเรื่องนี้นะ ผมบอกเลยนะ ว่า มันจะมี ลุงไก่อะเอาตรงๆลุงไก่เป็นตัวตั้งตัวตีใช่ไหม เออ
อืม
แล้วก็มีเมล แล้วก็กาย แล้วก็ เซฟหยก
ครับ
ผักบุ้ง แล้วก็ลุงผีเสื้อ
อิ๋ว
ไออิ๋ว
ครับ
อืม
อืม
เราตัดสินใจแล้วเราจะ
เดี๋ยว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 
3 2 1 Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday
Happy to you
ไหนเล่า
ไม่
เรื่องอะไรกันเนี่ย ประชุมเรื่องอะไรกันอ่ะ
Birthday
เดี๋ยวไอ้หมอลงไปก่อน ลงไปก่อนเอาขึ้นมาก่อน
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมา หนิง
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 ขำทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลุงไก่ไว้เถอะ
รหัสอะไรอ่ะ รหัสอะไร
หนิง
รหัสสั่งปะ
949รหัส
รหัสสั่ง
หนิง
เปลี่ยนห้อง YouTube ไหมห้อง YouTube ไหมหรือไม่ต้องแล้ว
หนิงตอบลุงก่อน หนิง หนิง
ลุงไก่ฟิวกำลังเดือดเลยกำลังแบบต่อยสักนิดอ่ะลุงอ่ะ
มันไปไม่ได้แล้วมันไปไม่ได้แล้ว
มันไปไม่ได้แล้ว
ไปไม่ได้
ไปได้คือฟิว
ลุงผีหนูยังไม่ได้โวยเลยอ่ะ
ไม่เอาเดี๋ยว
เตรียมไว้ให้โอ้ยอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่
ก็นี่กำลังจะบอกว่าต่างคือโอ้โห
เดี๋ยวเงียบก่อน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 
ไอ้นิวช่วยเหี้ย
ตอบลุงก่อนหนิง หนิงตอบลุงก่อน หนิง หนิงตอบลุงก่อน ไปดูหน้าสัง ไปดูหน้าสังนี่
เขาเช็คสังเขาเช็ค
ที่พวกลุงให้ไปดูหน้าสังนะ แคปได้แคปนะ
ไหนวะ
พอว่ะ
อยู่หน้าสังยังอยู่หน้าสังยัง
อยู่นะเดี๋ยวก่อนกำลังเข้า
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงอย่าเพิ่งลง แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งนะ แป๊บนึงลุงแป๊บนึง
พร้อมยังไอ้หนิงพร้อมยังโอเค
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ใครอย่าเพิ่งอยู่โปรยเปล่าตอนนี้นะ
พิมพ์ชื่อก่อน
พิมพ์ชื่อด้วย
จดมา
มีพิมพ์ชื่อด้วย
ครบปะวะ2 4 6 8
คืออะไรอ่ะ
ตาเอ๋
บอกชื่อเฉยๆไม่มีอะไร
ตาเอ๋
ทุกคนพร้อมนะครับอันนี้
พร้อม
พร้อมครับ
เรารักหนิงนะทุกคนรักหนิงนะครับ
อุ้ย
ครับ Happy Birthday นะครับ
Happy Birthday ครับ นี่ส่งถูกคนหรือเปล่าวะ
ส่งถูกคนเปล่าวะ
ส่งถูกคนหรือเปล่าวะ
ไม่แล้วคือกำลังมันเลยลุงไก่
ไอ้เหี้ยกูกลัวลุง
ไปต่อไม่ได้แล้ว
เอาจริงลุงไต่มันด่าไงตอนเนี้ย
นี่กูว่ามันไม่เฟี้ยวกูว่ามันไม่เฟี้ยว
กูว่ามันไม่เฟี้ยวกูว่าไอ้กลุ่มนั้นมันไม่เฟี้ยวแหละ ไอ้กลุ่มนั้นมันไม่เฟี้ยวแหละ
อ่ะ
คือกำลังเดือดกำลังมันเลยรีบเกินกำลังบอกว่าเดี๋ยวลุงไก่เลย
ไม่เบรกอ่ะ
ทำไมมัน
เบรกแล้ว
ลุงตายไปไหน
ลุงตายเอ้ย
ลุงตายกูแม่งรับมีดเรียบร้อยแล้ว
เตรียมพร้อมแทง จะเล่าให้ฟังอะไร มาไม่ทัน มันไม่เฟียว
นะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นนี่ก่อน
นิว
เดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกคนไปที่ห้องกะเพราได้ไหมครับผม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง